บีปิยวรรณ หลังจบรักพระเอกกลายเป็นคุณนายสายการบิน เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งนักแสดงสาวมากความสามารถที่ใครหลายคนชื่นชอบนั่นคือบีปิยวรรณ จิตนาธรรม อดีตคนรักพระเอกหนุ่มอย่างเคนธีรเดช ซึ่งเป็นอีกคู่ที่หลายๆคนไม่อยากจะเชื่อว่าเคยคบกัน แต่นี่คือเรื่องจริง ทั้งคู่เคยคบกันเพียงช่วงเวลาสั้นๆเท่านั้น สมัยฝ่ายชายเข้าวงการใหม่ๆซึ่งหลังจากแยกทางกัน สาวบีปิยวรรณปัจจุบันก็ได้พบรักกับสามีพาทีสารสิน ประธานเจ้าหน้าที่บริหารสายการบินนกแอร์ โดยทั้งคู่มีทายาทด้วยกันสองคน เป็นลูกชายและลูกสาวอย่างละคน ซึ่งหลังจากลาวงการไปเธอก็ทำหน้าที่แม่ที่ดีและภรรยาที่ดีให้สามี โดยก่อนหน้านี้ บีปิยวรรณโพสต์ข้อความให้กำลังใจสามีพาทีสารสิน หลังเจอมรสุม เหตุนักบินสายการบินนกแอร์ไม่ผ่านการประเมิน จนสร้างความไม่พอใจและประท้วงหยุดบิน ทำให้ผู้โดยสารค้างที่สนามบินนับพันคน กำลังเจอมรสุมกับปัญหาอยู่ในขณะนี้ สำหรับพาทีสารสิน ประธานเจ้าหน้าที่บริหารสายการบินนกแอร์ หลังจากกรณีที่มีการยกเลิกเที่ยวบินรวม เก้า เที่ยวบิน เนื่องมาจากเกิดปัญหามีนักบินกลุ่มหนึ่งประมาณกว่า สิบ คน ได้ทำการประท้วง โดยเหตุไม่พอใจที่ทางบริษัทมีการปรับเพิ่มมาตรฐานการบริหารงานของฝ่ายบิน โดยอิงมาตรฐานของ เอียซ่า ปรากฏว่ามีนักบินบางส่วนไม่ผ่านเกณฑ์ดังกล่าวจึงได้สร้างความไม่พอใจและประท้วงหยุดบิน ทำให้ผู้โดยสารค้างที่สนามบินเป็นพันๆคน และล่าสุดดาราสาวบีปิยวรรณ จิตนาธรรม ได้ร่วมงานกับทางช่องน้อยสีในละครเรื่อง ใยเสน่หาของบริษัทบอร์ดคาสต์ไทยเทเลวิชั่นจำกัด ซึ่งเจ้าตัวเผยว่าเหมือนได้ทำข้อสอบและได้เรียนรู้ประสบการณ์ใหม่ๆเพิ่มขึ้น บีเผยว่าเป็นครั้งแรกค่ะที่ได้มาร่วมงานกับทางช่องสาม ก่อนมาเล่นละครเรื่องใยเสน่หา บีก็ได้เข้าไปขอกับทางผู้ใหญ่ช่องเจ็ดแล้วค่ะ ซึ่งทางผู้ใหญ่ก็ไม่ได้ว่าอะไร เพราะว่าบีหมดสัญญากับช่องเจ็ดมานานแล้ว มันเหมือนกับการเริ่มต้นใหม่ บีว่าการแสดงละครก็เหมือนกับการทำข้อสอบอีกครั้งว่าเราจะทำได้ดีแค่ไหน ละครเรื่องหนึ่งก็เหมือนกับการสอบครั้งหนึ่ง เล่นละครจบเราก็เหมือนสอบผ่านอีกชั้น